Fit Kab Pam สวัสดีค่ะ วันนี้แพมจะพามาทำอาหาร healthy นั่นเองค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ปลาแซลมอนปรุงรสด้วยพริกไทยดำ แล้วตามด้วยเกลือชมพูค่ะ เหยาะนิดหน่อยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเกลือกับพริกไทยดำเข้ากับปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนั่นเองค่ะ พอหมักได้ที่เสร็จแล้วเราก็นำปลาแซลมอนไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟ 150 10 นาทีค่ะ พอปลาสุกเราก็ทิ้งไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ มาเตรียมส่วนผสมรอกันเลยค่ะ ก็จะมีหอมแดง แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศค่ะ 3 สิ่งนี้นะคะ เราจะนำไปผสมกับปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเราหั่นใกล้เสร็จแล้ว เราก็จะนำไปใส่โถถ้วยนั่นเองค่ะ เพื่อเตรียมผสมกับปลาแซลมอน เสร็จแล้วเราก็เตรียมปลาที่ย่างเสร็จแล้วนะคะ มาแกะเป็นชิ้นๆใส่ถ้วยโถนั่นเองค่ะ เราจะแกะปลาเอาแต่เนื้อนะคะ ไม่เอาหนัง แล้วก็อย่าลืมดูก้างปลาด้วยนะคะ เสร็จแล้วกับปลาที่แกะได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ มาปรุงเครื่องกันต่อเลยค่ะ เราก็จะมาบีบมะนาวใส่ปลาแซลมอนนั่นค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเพิ่มได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่แค่1กลีบก็พอนะ แล้วก็ปรุงด้วยพริกผง เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้รสชาติก็อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าปลาแซลมอนเราหมักเกลือชมพูไปแล้ว ต่อไปเราก็มาปรุงในส่วนของข้าวไรเบอรี่นะคะ อันนี้แพมแอบใส่งาขาวแล้วก็ซีอิ๊วขาวไปแล้วค่ะ ก็จะมาปรุงเพิ่มในส่วนของสาหร่ายนั่นเองค่ะ เราจะใส่สาหร่ายเพิ่มนะคะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็มาใส่งาเพิ่มนั่นเองค่ะ โรยลงไปเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้งากับสาหร่ายแล้วก็เครื่องปรุงที่เราปรุงไปเมื่อกี้เข้ากันนะ ปรุงเพิ่มด้วยซอสพริกเพิ่มรสชาติความอร่อยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ แพมใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เตรียมส่วนผสมทั้งข้าวไรเบอรี่ แล้วก็ปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมมาห่อกันเลยค่ะ แพมจะใช้ถุงพลาสติกนะคะ ในการห่อข้าวนั่นเองค่ะ ตักข้าวมาใส่แต่พอดีคำนะคะ ไม่ต้องตักเยอะ เมื่อกดข้าวให้เป็นแผ่นวงกลมเสร็จแล้ว เราก็ตักปลาแซลมอนมาใส่นั่นเองค่ะ ตักมาใส่ตรงกลางนะ แล้วเราก็ทำการห่อค่ะ จับมุมของถุงพลาสติกทั้ง 4 มุมนะคะ มารวมกันนะ แล้วเราก็ขยุ้มให้มันเป็นก้อนๆ เพื่อให้ข้าวกับไส้รวมเข้ากันนั่นเองค่ะ ทำให้เป็นวงกลมนะคะ บีบข้าวให้จับกันเป็นก้อนๆกลมๆนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้นะ น่ารักจังเลย เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานนะคะ จัดใส่จานเพื่อให้ดูสวยงามและทำให้ดูน่าทานขึ้นด้วยค่ะ ห่อแบบนี้จนหมดข้าวแล้วก็หมดไส้เลยนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้กับไส้ที่เราเตรียมไว้ห่อให้หมดนะคะ สวยงามน่าทานมาก เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมทานกันเลยค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะ ข้าวปั้นไรเบอรี่ไส้ปลาแซลมอน อาหารเพื่อคนรักสุขภาพ เพื่อคนควบคุมน้ำหนักทำทานได้นะคะ